ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ VIVO Y20 สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Freefire ให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกัน เขาทำออกมาได้ดีแค่ไหน ตัวกราฟิกเนี่ยสามารถปรับได้ในระดับไหนบ้างนะครับ ความร้อนจะเป็นยังไงบ้าง ตัวกราฟิกเนี่ยจะสวยมากแค่ไหนนะครับ ก็มาดูกัน ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกัน Freefire สำหรับเกม ROV แล้วก็ PUBG Mobile นะครับ ผมได้ test ไว้แล้ว ใครที่สนใจก็คลิกเข้าไปดูตรงช่องครับ แล้วก็เลื่อนไปตรงหน้าวิดีโอ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง ROV PUBG test ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครที่อยากดูสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับผม test ไว้ ให้ โอเคครับ มาแล้วครับ การโหลดก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ ตัวการแสดงผลนะครับ ถ้าเราเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่เต็มหน้าจอแล้วครับ เราสามารถไปตั้งค่าได้ที่การแสดงผลเนาะ ก็ไปปรับให้มันแสดงผลในพื้นที่ส่วนเว้านะครับ ก็ เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงผลเต็มทุกสัดส่วน ตัวกราฟิกของเขานะครับ ก็คือ Snapdragon 460 ครับ เป็น CPU ตัวใหม่ ตัวกราฟิกก็ปรับได้สูงเลยนะครับ ผมเลือกเป็นขั้นสูงสว่างมากขั้นสูงเปิดแล้วก็ความคมชัดระดับสูงเนี่ยก็เลือกขั้นสูงเลยนะครับ Shadow อะไรต่างๆมีก็ปรับได้สุดทุกอย่างนะครับสำหรับตัวเกม Freefire เล่นเป็นทีมพร้อมแล้วลุยเลย ตัวเสียงลำโพงนะครับก็โอเคครับเสียงดังในระดับหนึ่งดังกว่าตัว PUBG Mobile ถ้าเล่น PUBG Mobile เนี่ยเสียงจะเบาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอมาเล่น Freefire เนี่ยโอเค เสียงกระหึ่มนะครับ เสียงกระหึ่ม การแสดงผลในระหว่างช่วงโหลดเกมก็โอเคครับ มีความสวย มีความคมนะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้า รอขึ้นเครื่องบินนะครับ ปิดไว้ดีกว่าเนาะเขาพูดจาไม่ค่อยไพเราะสักเท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ตัวกราฟิกโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ผมว่าสวยนะน่ะถือว่าสวยครับ ถือว่าสวย โอเค สำหรับตัว VIVO Y20 นะครับ ราคาที่ขายในไทยเปิดราคามาที่ 5,299 บาทนะครับ ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.51 นะครับ CPU ก็เป็นของ Snapdragon 460 RAM 4 ROM 64 ครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ยังไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 5,000 ต้นๆ ครับ ก็จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างตัว VIVO Y15 2020 แล้วก็ VIVO Y30 นะครับ ถ้า VIVO Y15 เขาขายอยู่ที่ 4699 ส่วน VIVO Y30 จะขายอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ ก็เป็นช่วงราคา ที่แบบ อ้าวตายแล้วเหรอหรือว่ายังไงอะทำไมขึ้นกะโหลกสีแดง อะไรนะโดดลงไปแล้วตายเลยเหรอหรือว่ายังไงอะครับ แชวบ ก็โอเคผมถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าผมได้เล่นตัว PUBG มาแล้วนะครับก็ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับตัว Snapdragon 460 ที่เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ลองนะครับ ก็คือได้ลอง test เนาะในช่องเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับตัว CPU ตัวนี้ เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น Snapdragon 450 นะครับก็เป็น CPU ที่แบบโอ้โหอยู่ในแบบหลากหลายรุ่นมากครับหลายๆรุ่นก็เลือกใช้กัน ก็น่าจะ ได้ test ในอีกหลายๆรุ่นนะครับสำหรับตัว Snap 460 เครื่องตัวนี้นะครับ หลายๆแบรนด์ก็น่าจะเอามาใส่เนาะน่าจะเป็น CPU ที่อยู่ในมือถือใน rate ราคา 4,000 ต้นๆ 5,000 ต้นๆนะครับผมว่า เพราะว่า ปกติแล้วเราจะเห็นตัว Snapdragon 665 ใช่ไหมครับแต่ว่าทุกวันนี้ 665 เขาก็ไปอยู่ในมือถือที่ขายใน rate ราคา 7,000 8,000 แล้ว ถ้าถามผมนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าตัวไหนมันแรงกว่ากันนะครับเอาแบบความรู้สึกส่วนตัวเลยนะผมว่าตัว 665 ครับมันแรงกว่าเนาะเพราะว่าหลังจากที่ได้ลองสัมผัสมานะครับถามถึงความลื่นไหลความ smooth อะไรต่างๆตัวนั้นเขาจะทำออกมาได้ดีกว่าตัว 460 นะครับที่ผมได้ลองสัมผัสนะครับ ปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ถ้าถามถึงในเรื่องของการควบคุมความร้อนล่ะก็แน่นอนครับผมให้ 460 เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบ อู้ยผมว่าจะไปหลอยยิงเขา <laughs> โอเคเราหลบอยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอต่อเขาให้เดี๋ยวน็อก เมื่อกี้ว่าจะไปหลอยยิงตูดเขาซะหน่อย หรือว่าเขาจะมาหลอยเรานะทีนี้ อันนี้เป็น สโคปนะครับ ก็ผมว่าโดยรวมนะครับก็ถือว่าใครที่จะ ซื้อมาเล่น Freefire นะครับคนที่เป็นแฟนคลับแบรนด์ VIVO อยู่แล้วผมว่ารุ่นนี้ก็ราคาเบาๆเนาะราคาคุ้มครับ ก็เล่นได้แบบสบายๆเลยครับความร้อนไม่ต้องพูดถึงครับคุมได้ดีมากๆผมเล่นมาเนี่ยสักประมาณ 5-6 นาทีแล้วก็ยังแค่แบบอุ่นๆมือครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจีมาเลยถึงแม้ว่าในช่วงที่ผม test ตัว PUBG ตัว ROV นะครับเล่นแบบต่อเนื่องเลยก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนจีนะมันแค่อุ่นๆมือครับต้องบอกว่าเขาคุมความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Snapdragon 460 บน VIVO Y20 เครื่องนี้นะครับ ใส่วะเห็นแต่ขีดแดงๆ โอ้นู่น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 เจอแล้ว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  โดนไหมโดนไหม นั่งลงเรา ใส่กระสุนใหม่ ผมชอบ Freefire นะเวลาเราเล็งโดนเป้าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงผม ก็มีแค่แบบหน้าที่กดยิงอย่างเดียว <laughs> ก็คือโอเคดีผมว่ามัน นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคิดว่าจะกินหมูเหรอไม่ได้นะ นี่นั่งรอเลยเรา เอ้ยเติมเลือดหน่อยแล้วกัน อันนี้คืออะไรคือม่านเหรอ โอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ติ๊กไม่ติ๊กเอาออกยังไง ยัง กดยกเลิกยังไงกดอย่างนี้เหรอไม่ใช่ เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยโอเค ขออภัยด้วยครับตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้ มีกำแพง ปิดก็ตอนนี้แหละ เล่นมานี้แบบสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่เคยได้ใช้เลยนะครับเพิ่งมาได้ใช้ตอนนี้แหละ เฮ้ยผมว่าน่าจะไปหมดแล้วมั้ง โอเคเฮ้ยยังโอ้โห2ตัวเลยเว้ยเฮ้ย ไปดีกว่าเรา วิ่งแบบพี่ตูนดีกว่า น่าจะไปไม่ได้ โอเคลงตรงนี้ก็ได้วะ วิ่งครับผมวิ่งแบบพี่ตูน ใช้ โอเคเขตปลอดภัยอยู่ตรงนู้น วิ่งไปอีกครับผมเข้าวงดีกว่า อันนี้มันคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ ขึ้นรูปไมค์เนี่ยสงสัยด่าผมอยู่หรือเปล่าเนี่ยตัวเองตายไปแล้วเฮ้ยไม่เกี่ยวกันนะเว้ยเราโดดคนละครั้งกันเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับผมปิดลำโพงไปละไม่ได้ยินครับ ความร้อนเล่นมาได้10กว่านาทีนะครับก็ ชิวๆครับสบายๆเล่นไปแบบ เล่นจนเหนื่อยจนล้าจนแบตหมดเลยนะครับผมว่าเพราะว่าตัว CPU เนี่ยเขาคุมความร้อนได้ดีมากๆครับ ยกนิ้วให้เลยครับ สำหรับตัว Snapdragon 460เดี๋ยวผมลองขับรถให้ดูแล้วกันนะครับว่าขับรถเครื่อง ภาพจะมาเร็วไหม โอ้โห เฮ้ย ได้ครับได้วิ่งเท่าไหร่เนี่ยวิ่ง130แล้วเหรอ ไม่ให้ความรู้สึกเหมือนมันเร็วเลยอะ โอ้โห บนทางลาดยางแล้ว โอ้ยชนครับผม โอเคถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องของการขับรถเนาะนี่ เก็บของใครไม่รู้ โอ้โห เอา อะไร โอ้โห ตายครับผม กำลังเก็บแบบโอ้โหเขามา3ครับก็ต้องยอมเขาถ้าผม หนีพ้นจากตรงนี้ไปได้ก็คงไม่รอดแน่นอนครับโอเคครับผมสำหรับ VIVO Y20 นะครับ Snapdragon 460 เล่นเกม Freefire เป็นยังไงบ้างปรับสุดทุกอย่างนะครับก็ความลื่นไหลความ smooth มีครับทำออกมาได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความร้อนถือว่าควบคุมความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับยกนิ้วให้เลยก็คือเนี่ยผมเล่นมาจนจบเกมแล้วความร้อนแค่อุ่นๆมือเองนะครับถ้าเอาแบบว่าเฮ้ยพี่เล่นต่อเนื่องได้นานแค่ไหนผมบอกได้เลยนะครับว่าเล่นจนคุณเหนื่อยคุณล้าตาไปเองครับจนแบตเตอรี่เกลี้ยงก็ยังเล่นได้ครับผม ก็โอเคครับเฮ้ยแบตเตอรี่หมดมันจะเล่นได้ไงเนาะก็เล่นจนแบตเตอรี่จนหมดนะครับผมจนแบบเครื่องมันดับไปเองครับก็คือความร้อนเนี่ยคุมได้ดีมากๆโอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ VIVO Y20 ราคาในเรทราคา 5,000 ต้นๆนะครับ 5,299 บาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ